บอกเลยว่ายังเป็นมหากาพย์ดราม่าของวงการบันเทิงไทยค่ะ ที่ประเด็นนะคะก็นับวันยิ่งร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆสำหรับหนุ่มกะลานะคะ หรือว่าณพสินแสงสุวรรณนักร้องซอฟท์ร็อกชื่อดังของเมืองไทยค่ะ ที่มีเสียงเนี่ยเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีบทเพลงที่อยู่ในดวงใจของคนหลายๆคน ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ากลายเป็นเรื่องฉาวขึ้นมาค่ะ เมื่อหนุ่มกะลาเนี่ยได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมด้วยทนายเดชา เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะคะ เมื่อช็อกค่ะเมื่อพบ statement เงินเข้าบัญชีคุณจูนเพ็ญชุลีนะคะผู้เป็นภรรยาค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมเป็น เก้า ปีค่ะ โดยมีการกล่าวอ้างฝ่ายภรรยานะคะว่ายักยอกเงินเข้าบัญชีบริษัทจำนวนประมาณ หกสิบหก ล้านบาท โดยมีการตกลงแล้วก็คุยกันทางภรรยาค่ะ แล้วก็ได้เงินคืนมาเพียงแค่ สามแสน บาทขณะที่ทางด้านของคุณจูนเพ็ญชุลีนะคะนั้นก็ยังได้ออกมาโพสต์ชี้แจงรายละเอียดรายจ่ายภายในครอบครัวแบบทันทีค่ะ พร้อมทิ้งท้ายว่านี้หรือคือยักยอก จากนั้นนะคะก็เกิดเป็นประเด็นมหากาพย์ดราม่าขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นเรื่องที่ทำเอาหลายๆคนเนี่ยถึงกับถกเถียงกันสนั่นค่ะ โดยคุณหนุ่มกะลานะคะได้เผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากให้เป็นข่าว เพราะตั้งแต่มีเรื่องของมือที่สามเนี่ยก็ออกมาพูดแค่ครั้งเดียวเพราะว่ากลัวจะกระทบถึงลูกไม่อยากให้บานปลาย และครั้งนี้เนี่ยก็เช่นเดียวกัน แต่พอมีข่าวออกมาจากบางเพจเนี่ย แล้วก็บางบุคคลหาว่าหนีไปบวชหนีไปอยู่กับเมียน้อยอะไรก็แล้วแต่ มันก็เริ่มมีกระแสช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหนักขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่คนบันเทิงนะคะ ก็ต้องบอกว่าแบ่งออกเป็นสองฝั่งค่ะ ที่ออกมาเคลื่อนไหวของประเด็นครอบครัวนี้ ชนิดที่ว่าเลือกข้างกันเลยว่าใครเนี่ยอยู่ฝ่ายไหน รวมไปถึงชาวเน็ตนะคะ ที่มีการเลือกข้างไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหนุ่มกะลาก็ดี หรือว่าฝั่งที่เข้าใจหัวอกผู้หญิงที่ต้องเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกน้อยอย่างฝั่งจูนเพ็ญชุลีก็ดีค่ะ และไม่แม้คนบันเทิงและชาวเน็ตเท่านั้นนะคะ ที่ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวเดือดกันพรึบพรับ แต่ทางด้านของทนายทั้งคู่ค่ะ ก็ได้ออกมาโต้กันอย่างเดือดต่อเนื่องเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นทนายฝั่งของทนายพัฒน์นะคะ หรือว่าทนายเดชาเองก็ดีค่ะ เรียกได้ว่าหมัดแลกหมัดกันเลยทีเดียว โดยความดราม่านะคะยังโหมต่อเนื่องค่ะ เมื่อมีเสียงสังคมนะคะ วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างดุเดือด จนทางฝ่ายเมียหลวงนะคะ จูนเพ็ญชุลีค่ะ นั้นก็ถึงกับเข้าโรงพยาบาลเพื่อพบจิตแพทย์โดยทนั้นนะคะก็ได้โพสต์ภาพล่าสุดค่ะ พร้อมประกอบข้อความว่าวันนี้มีนัดพบจิตแพทย์พอดี เลยได้ระบายแล้วก็ปลดบล็อกความในใจไปหลายอย่าง หลังจากเศร้าอยู่สองวัน ตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นและพยายามดีขึ้นในทุกวันค่ะ แค่นึกภาพว่าถ้าไม่มีเราแล้วลูกจะอยู่ยังไง ก็มีแรงลุกขึ้นมาจัดการกับเอกสารสามลังใหญ่ที่รออยู่แล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มนุษย์แม่อ่อนแอไม่ได้ค่ะ ขณะที่ทางด้านของทนายเดชากิติวิทยานันท์นะคะ หรือว่าทนายความของคุณหนุ่มกะลาค่ะ ก็ได้อัปเดตสภาพจิตใจลูกความอย่างคุณหนุ่มกะลาด้วยเช่นกัน ว่าตอนนี้เนี่ยสภาพจิตใจของคุณหนุ่มเนี่ยก็มีอาการเครียดทุกวันจากกระแสสังคม และตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการดำเนินคดีคุณจูน จนถึงขั้นต้องติดคุกติดตาราง ซึ่งแท้จริงแล้วเงื่อนไขก็คือทรัพย์สินและก็หนี้สินเนี่ยแบ่งกันคนละครึ่ง โดยในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ค่ะ คุณหนุ่มกะลาเนี่ยก็จะได้มีการเข้าอุปสมบทจนกว่าเรื่องเนี่ยจะจบ และหากว่าเรื่องราวเนี่ยไม่จบก็อาจจะบวชไม่สึกก่อนที่ทนายเดชานะคะได้พูดต่อว่าเรื่องนี้เนี่ยสามารถไกล่เกลี่ยกันได้ แต่อยากจะขอให้คุณจูนเนี่ยหยุดให้สัมภาษณ์กับสื่อหรือว่าออกรายการต่างๆ เพราะปัญหาภายในครอบครัวเนี่ยไม่ควรนำเสนอต่อสาธารณะ อีกทั้งหนุ่มกะลาเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะ ซึ่งกระทบต่อชื่อเสียงและก็การรับงานเนี่ยเป็นอย่างมาก และคดีนอกใจเนี่ยมันก็จบไปตั้งนานแล้ว พร้อมทั้งฝากบอกทนายความอีกฝ่ายว่าควรพูดความจริง ไม่ต้องไปดราม่าอยู่ข้างเมียหลวงเพื่อเรียกยอดไลค์
ยินดีเลยช่วยบอกเขาหน่อยสิมาหาผมหน่อยบอกมาหาพี่เดใจดี นะแล้วก็หยุดอะไรทำอะไรให้มันดราม่าให้คนมาด่าหนุ่มอะหยุดได้แล้วหยุดเถอะ มันไม่ได้อะไรหรอก มันหยุด เครียดสิก็ดูโอ้โหก็เมียออกมาเล่นทุกวันให้สัมภาษณ์ไปยืนหน้าคลินิกบ้างอะไรบ้างนะทำเหมือนตัวเองโอ้โหเครียดมากร้องไห้ทนายก็ออกมานะคนก็ด่าหนุ่มกะลาอะไรเงี้ยมันเป็นมันก็ทำให้ คุณหนุ่มก็เครียดไงเขาถูกด่าทุกวันนะใครจะไม่เครียดโดนด่าทัวร์ลงผมเคยทัวร์ลงมาก่อนผมรู้ดี นะครับเพราะนั้นก็ถ้าเจอเขาช่วยพาเข้ามาที่สำนักงานนะ เออ ก็อยากให้จบก็หย่ากันไปเลิกลากันไปก็ชัดเจนนะเขาไม่อยากอยู่แล้ว ก็ก็ก็มาคุยกันไงมาคุยสถานการณ์ตรงนี้ไปไกลแล้วก็มาคุยกันนะทรัพย์สินหนี้สินก็ต้องแบ่งคนละครึ่งแล้วเวลาพูดออกทีวีอะไรต่างๆเนี่ยนักกฎหมายทนายความเนี่ยอยากให้พูดความจริงไม่ต้องไปดราม่าเข้าข้างเมียหลวงเรียกยอดไลค์อะไรเงี้ยไม่ต้องหรอก นะแค่นี้ยอดได้เยอะแล้วดูแล้วนะ
และในวันนี้นะคะทาง TOP DARA ค่ะจะพาท่านผู้ชมนะคะไปดูรายได้ของคุณหนุ่มกะลา แล้วก็คุณจูนเพ็ญชุลีค่ะ เทียบกันชัดๆค่ะหลังคุณหนุ่มกะลาเนี่ยบอกว่าผมร้องเพลงคืนเดียวเท่าเงินเดือนเมีย ซึ่งบอกเลยนะคะว่าประโยคนี้ค่ะทำเอาชาวเน็ตนะคะรับไม่ได้ค่ะวิจารณ์กันสนั่น เมื่อช่วงหนึ่งนะคะของการแถลงข่าวค่ะเมื่อช่วงที่มีประเด็นช่วงแรกๆนะคะคุณหนุ่มกะลาค่ะที่มาพร้อมกับทนายเดชาเนี่ยนั่นก็ได้พูดคำหนึ่งจนกลายเป็นไวรัลทันทีค่ะก็คือประโยคที่ตั้งคำถามถึงภรรยาเก่าที่ซื้อของหรูๆของแบรนด์เนมทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยได้ซื้อโดยได้กล่าวว่าผมร้องเพลงคืนเดียวเท่าเงินเดือนเขาวันนี้ค่ะเราเลยพามาชมกันชัดๆว่าหนุ่มกะลาเนี่ยรับงานหนึ่งเนี่ยได้เงินเท่าไหร่กัน ซึ่งข้อมูลจากเว็บไซต์ ไทยทูมิวสิก ดอท คอม นะคะระบุว่า rate ค่าจ้างหนุ่มกะลานะมีดังต่อไปนี้ โดยระบุว่าประเภทงานโชว์ในกรุงเทพนะคะอยู่ที่ราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท showtime ประมาณ หกสิบ นาที งานโชว์ในต่างจังหวัดอยู่ที่ราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท showtime ประมาณ หกสิบ นาที ตั๋วเครื่องบินเนี่ยเก้าใบ ห้องพัก สิบ ห้อง รถตู้พื้นที่ สอง คัน และช่วงเทศกาลในกรุงเทพนะคะอยู่ที่ราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท showtime หนึ่งชั่วโมง ช่วงเทศกาลในต่างจังหวัดนะคะอยู่ที่ราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็โชว์ประมาณ หกสิบ นาที ตั๋วเครื่องบิน เก้า ใบ ห้องพัก สิบ ห้อง รถตู้พื้นที่ สอง คันค่ะ ราคานี้เนี่ยยังไม่รวมแวตแล้วก็ราคาอาจมีความเปลี่ยนแปลง กรณีขายบัตรเนี่ยยังไม่รวมค่าลิขสิทธิ์เพลง ราคานี้คือค่าโชว์เท่านั้น ค่าเดินทางและก็ค่าที่พักลูกค้าต้อง support ให้ทางทีมงาน และลูกค้าเนี่ยต้องเตรียมเวทีแสงสีเสียงตามสเปคของศิลปิน โดยทางศิลปินค่ะก็จะส่งให้หลังจากมัดจำงวดแรกเท่านั้น และการล็อกคิวศิลปินนะคะสามารถทำได้หลังจากการมัดจำงวดแรกเท่านั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องจ่ายก่อนวันแสดงจริงเนี่ยสิบวัน ขณะที่ทางด้านเงินเดือนของคุณจูนเพ็ญชุลีนะคะ เธอนั้นค่ะก็มีตำแหน่งเจ้าหน้าที่ทรัพยากรมนุษย์ระดับสูงค่ะ หรือว่า เอช อาร์ ระดับสูงของบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งฐานเงินเดือนนะคะ ตำแหน่งดังกล่าวค่ะ ตามข้อมูลของ Business Plus นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ถึง สามหมื่น บาทและหากเป็นตำแหน่ง Assistant Human Resource Manager หรือว่าผู้ช่วยผู้จัดการจะอยู่ที่เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท ถึง หกหมื่น บาท และหากเป็นตำแหน่ง Human Resource Manager หรือว่าผู้จัดการค่ะ จะอยู่ที่เงินเดือน ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท โดยคุณจูนเพ็ญชุลีนะคะ ก็อยู่ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ทรัพยากรมนุษย์ระดับสูงค่ะ ดังนั้นค่ะเงินเดือนก็จะอยู่ในช่วง สามหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนั่นเอง และแหมต้องบอกเลยนะคะว่าเงินเดือนทั้งคู่ค่ะ ก็นับว่าสูงไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เพราะว่าระดับคุณจูนเพ็ญชุลีเนี่ยเงินเดือนก็คงต้องสูงอยู่ไม่น้อยค่ะ และงานนี้นะคะ เรื่องราวมหากาพย์ดราม่าของทั้งคู่ก็ยังไม่จบนะคะ ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณหนุ่มกะลาและก็คุณจูนเพ็ญชุลีนะคะ นั้นจะเป็นอย่างไร และวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ค่ะ คุณหนุ่มกะลาเนี่ยจะลาบวช ด้านคุณจูนเนี่ยจะพาลูกสาวมาร่วมงานด้วยหรือไม่ เราไม่พลาดอัปเดตแน่นอน อย่าลืมติดตามชมได้ที่ TOP DARA ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ